นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ นัตถิโลเจนะโรนามะ นัตถิโลเจอนิธิโต นัตถิโลเจ อนารตันติ ขอนอบน้อมแด่องค์ พระพุทธเจ้าผู้สูงล้ำขอนอบน้อมแด่พระธรรมสูงส่ง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้ดำรงพระศาสนา ขอโอกาสพระเดชพระคุณพระโสพล พัฒนบัณฑิตรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอเจริญธรรม กับศรัทธาญาติโยมผู้ที่เข้ามาร่วม ในการฟังพระธรรมเทศนา ในวันนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันแห่งธรรมสวนะ ได้หันมาบรรจบ ครบอีกครั้งหนึ่ง อันอาตมาภาพ พระมหามิตร ฐิตปญโญ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ตัวแทนคณาจารย์ ที่ได้ รับ มาบรรยายธรรมในเรื่องของ นัตถิกถา ในวันนี้ วันนี้ทางสถานีวิทยุได้มีการจัดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาอย่างเช่นเคย การแสดงธรรม ธรรมเทศนานั้นเป็นการหมุนเวียนให้กับ คณาจารย์เจ้าหน้าที่ ได้บำเพ็ญบุญได้บำเพ็ญกุศลถือว่าเป็นมงคลอันอย่างยิ่ง ในเรื่องของนัตถิกถาที่อาตมาได้ยกขึ้นมาในเบื้องต้น ในเรื่องของการว่าความไม่มี คำว่าความไม่มี ในที่นี้ มันมีทั้งปรากฏทั้งความที่ไม่มีอยู่ในที่สภาวธรรมอันที่เป็นโลกิยะ ในสภาวธรรมที่เป็นโลกุตระ ในความว่างเปล่าแห่งความไม่มี ในความเป็นจิตแห่งเจตสิก ก็ยังปรากฏในสิ่งที่มี ดังนั้นคาถาที่ว่าด้วยการแห่งความไม่มีที่อาตมาได้ยกขึ้น ในเบื้องต้นนั้นก็คือนัตถิโลเจละโหนามะ ชื่อว่าความลับไม่มีในโลก ความลับไม่มีในโลกนั้นก็แสดงว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่ มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ที่ปรากฏหลักธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์ ธรรมะ ที่ปรากฏอยู่เป็นสภาวะ ที่มีอยู่แล้ว แต่พุทธองค์นั้นเป็นผู้ที่เข้าไปค้นพบในเรื่องหลักธรรม แล้วก็นำมาเผยแผ่ ให้กับชาวโลก เพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ ดังนั้นในนัตถิกถาจะบอกว่าความที่ไม่มี แต่ในตัวในตัวที่ทำพุทธศาสนาก็อธิบายให้เห็นว่าในความที่ไม่มีนั้นก็มีสิ่งที่ปรากฏดังนี้ แม้แต่ในสมัยพุทธกาลก็เช่นเดียวกัน ในเรื่องอธิบาย ในสิ่งที่ไม่มี ในสิ่งที่ปรากฏ การกระทำใดๆก็ตาม ที่จะเป็นเพราะที่จะเป็นของปุถุชนก็ดี ของอริยบุคคลก็ดี สิ่งที่ปรากฏนั้นเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่ในสภาวะ ในสภาวะการรู้ การสภาวะในการรู้ในกาย การสภาวะในรู้ในจิต การสภาวะการความรู้สึก และสภาวะแห่งธรรมที่ปรากฏ นั้นเป็นสิ่งที่ เรา ควรที่เข้าไปพิจารณาในสิ่งที่บอกว่า มันไม่มีแต่สิ่งที่มีนั้นปรากฏ เราเห็นว่ากายในกาย จิตในจิต เวทนาในเวทนา ธรรมในสภาวะที่ปรากฏที่เราเห็น นั้นคือสิ่งที่ปรากฏถึงแม้ว่า จะอธิบายในเรื่องสิ่งที่ว่ามันยังไม่ปรากฏ แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือขึ้นอยู่กับ สิ่งที่การกระทำทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลมันปรากฏ มันจะปรากฏกับ เราผู้ที่กระทำ ถึงแม้ว่าสิ่งที่ปรากฏนั้น จะไม่ปรากฏต่อศาสนชน แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏในตัวเรานั้น นั้นก็มีอยู่ ในนี้จะมองให้เห็นในเรื่องของพุทธองค์นั้นได้เคยตรัสกับภิกษุห้าร้อยรูป ในเชตวันมหาวิหาร ในขณะที่ภิกษุเนี่ยกำลังประพฤติวัดปฏิบัติธรรม อยู่ในมัชฌิมยาม มีจิตของตนเองนั้นวิตกไปอยู่ในกาม ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหา ภาวตัณหา วิภวตัณหา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ภิกษุที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม มีข้อกังขา และมีความกังวลใจ ในเรื่องการปฏิบัติ ในลักษณะของพุทธองค์ พุทธองค์นั้นก็จะเป็นบุคเป็นผู้ที่สอดส่องดู สัตว์โลกในขณะที่ทั้งปฐมยาจารย์ มัชฌิมยามก็ดี บุคคลผู้ที่จะบรรลุธรรมย่อมเข้าไปสู่ในข่ายแห่งพุทธองค์ วันนั้นพระพุทธองค์นั้น ได้ตรวจดูภิกษุทั้งหลายอยู่ในเชตวันมหาวิหารห้าร้อยรูปที่ปฏิบัติอยู่ในมัชฌิมยาม ก็มีความกังวลใจในเรื่องกามคุณ ที่เกิดขึ้น ทำให้การปฏิบัติธรรมไม่เป็นไปตามตัวเองที่ต้องการ พุทธองค์เมื่อเห็นวาระจิตของพระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น จึงให้อานนท์นั้นเรียกพระภิกษุทั้งหลายเข้ามาชุมนุมกันที่โรงธรรมสภา แล้วให้อานนท์นั้นปูอาสนะ ลาดลง เพื่อให้พวกนั้นจะได้แสดงพระธรรมเทศนา การแสดงธรรมเทศนาในครั้งนั้นทำให้พระภิกษุนั้นเกิด ความปิติและยินดี มีกำลังใจที่จะประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ในการต่อไป อันนี้ เป็นการเข้าไปในข่ายแห่งพยานของพระพุทธองค์ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงมองเห็นได้ว่า ในเรื่องของการที่จะปฏิบัติ ธรรมก็ดีที่เป็นกุศลและอกุศล สิ่งที่ว่ามันไม่มีเลยก็ไม่ใช่ สิ่งที่ว่ามันมีเลยก็ไม่ใช่ในคือส่วนนี้แม้เราไม่รู้แต่ว่าบุคคลอื่นก็รู้ แม้เรารู้แต่บุคคลอื่นก็ไม่รู้ อย่างนี้นี้คือส่วนที่ ความลับไม่มีในโลก เรารู้เอง เรารู้แจ้ง ด้วยตัวเราเอง ดังนี้นี่คือประเด็นที่หนึ่งในเรื่องที่ว่านัตถิโลเจน ละโหนามะ คือความลับที่ไม่มีในโลก ในประเด็นที่สองก็คือนัตถิโลเจ อนิทิโต บุคคลผู้ที่ไม่ถูกนินทา ไม่ถูกว่าร้าย ไม่มีในโลก อันนี้คือประเด็นที่สองที่อาตมาได้ยกขึ้นมาอยู่ใน พุทธสุภาษิต ดังนั้นมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาอยู่ในโลกนี้ ย่อมประกอบไปด้วยโลกธรรมแปด ที่ครอบงำในตัวมนุษย์ โลกธรรมแปดถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ มีทั้งความโลภความมี ยศ มีลาภ มีสุข มีสรรเสริญ แล้วก็นินทา อันนี้เป็นโลกธรรมที่ตกอยู่ ในที่คนที่จะนินทาเลยไม่มี อยู่ในที่นั้นก็คือการที่จะ ในเรื่องของการสรรเสริญและการนินทา อันนี้นี่เขาปรากฏให้เห็น คนที่จะในโลกนี้เกิดขึ้นมาแล้วไม่มีการ นินทาเลยก็ไม่มี สังคมที่อยู่ด้วยกัน ถ้าจะอยู่ด้วยกันได้สังคมที่มีความสุขได้ สังคมนั้นก็ต้องเป็นสังคมที่มีความจริงใจ ต่อกัน ถ้าสังคมใดก็ตาม ถ้าอยู่ด้วยกันแล้ว หาความจริงใจไม่ได้ มี ทุสวาจาใส่กัน ดังนั้นสังคมนั้นก็จะไร้แต่ไร้ความสุข มีแต่ความทุกข์แต่สังคมใดก็ตามที่อยู่ด้วยกันแล้วมีสัจวาจา มีวาจาอันเป็นจริงต่อกันและกันสังคมนั้นก็จะเกิดความสุขเกิดขึ้น แม้แต่ในพระพุทธสมัยพุทธกาลก็เช่นเดียวกัน พระพุทธองค์นั้นได้เคยตรัสกับปุณณภิกขุผู้ที่มาบวชในพระพุทธศาสนาด้วยความเลื่อมใส พอบวชแล้วในการที่จะพฤติวัตรปฏิบัติธรรมก็ไม่สามารถที่จะเกิด ในเรื่องของมรรคผลนิพพานได้ จึงขอทูลลาพระพุทธองค์นั้นเข้าไปสู่หมู่บ้าน สุนาม ปรันตปะ บ้านสุนาปรันตปะนั้นเป็นบ้านที่บุคคลผู้ที่ดุร้ายมีวาจาอันหยาบคาย การที่จะเข้าไปปฏิบัติ ประพฤติวัตรธรรมในตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากเพราะจะต้องไปเผชิญกับบุคคลผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิหรือบุคคลผู้ที่มีทิฏฐิมากอยู่ในหมู่บ้านนั้นพุทธองค์นั้นจึงได้ตรัส กับปุณณภิกขุว่าเมื่อเธอเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วถ้าบุคคลเหล่านั้น ด่าแล้วเธอจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ปุณณภิกขุ ก็ทูลต่อไปว่า ก็ยังดีกว่าที่เขาไม่ประหารชีวิต พระองค์ก็ยังตัดต่อไปอยู่ว่าถ้าเขาจะประหารชีวิตแล้วเธอมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ปุณณภิกขุ ก็ทูลต่อไปว่า ก็ยังดีกว่าพระภิกษุ บางจำพวก ที่บวชในพระพุทธศาสนา แสวงหาสัตรา เพื่อปลงชีวิตของตนเองด้วยความเบื่อหน่ายในชีวิต แสวงหาวิธีเพื่อปลงชีวิตตัวเอง อย่างนี้ ดังนั้นเมื่อพระองค์ฟังอย่างนั้นเรียบร้อยก็สาธุการ กับ ปุณณภิกขุ ผู้ที่ใฝ่ในการปฏิบัติ ผลสุดท้าย ปุณณการปฏิบัติเข้าไปปฏิบัติในหมู่บ้านสุนาปรันตปะก็สามารถบรรลุอวิชชาสามจนนำเข้าสู่นิพพานหรือว่านิพพานในที่นั้นนั่นเอง อันนี้คือความเพียรที่เกิดขึ้น แม้จะมีความแม้จะมีสังคมนั้นจะเป็นสังคมที่โหดร้าย สังคมที่เกิดความนินทาแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราเข้าไปแล้วเราสามารถ ข่มจิตข่มใจทำจิตให้เรานั้นให้เป็นผู้สบายได้ พุทธองค์นั้นจึงเปรียบ เสมือนกับภิกษุผู้ที่เข้าไปประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ที่อยู่ในหมู่บ้านสุรันตปะว่าเป็นบุคคลเป็นดัง ก้อนหินที่ใหญ่ที่ สามารถต้านแรงลมที่มากระทบกระเทือนได้อย่างนี้อันนี้คือเป็นส่วนในเรื่องของพระภิกษุผู้ในพุทธศาสนา ที่ อยู่กับการนินทาแล้วสามารถเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ด้วยจิตใจของเรานั้น เอาจิตใจ ปิดประตูใจเพื่อจะไม่รับความหวั่นไหวที่เกิดขึ้นจากภายนอก แม้แต่สาวก ก็เป็น เจออย่างนี้แม้พุทธองค์ก็พบเช่นเดียวกันในพุทธองค์นั้นในขณะที่ออก บิณฑบาตกับพระอานนท์พุทธอุปถาก ก็เจอชาวบ้านด่าเช่นเดียวกันไม่ว่าจะด่าเจ้าเป็นอูฐเจ้าเป็นลาเจ้าเป็นคนโง่ อย่างไรก็ตามอานนท์ก็พยายามที่จะ ทูลให้กับพระองค์นั้นออกจากหมู่บ้านนี้ไปอีกบ้านหนึ่ง แม้พระองค์นั้นก็ตรัสกับอานนท์ ว่าถ้าเราไปแล้วแล้วมีคนด่าแล้วจะทำยังไง อานนท์ก็ว่าไปอีกบ้านใหม่ พุทธองค์จึงตรัสกับอานนท์ว่าการด่าของคนเรานั้นไม่เกินเจ็ดวันมันก็จะหายลงไปปัญหาเกิดอยู่ที่ไหนเราควรที่จะแก้ ปัญหานั้นอยู่ตรงนั้น อย่างนี้นี่คือวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องของ ไปในเรื่องของการในโลกนี้ คำว่าการนินทาไม่มีในโลก แม้แต่ ใน สุนทรภู่ก็พยายามอธิบาย หรือว่าแต่งบทกลอนขึ้นมา อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหิน องค์ปฏิมายังราชินคนเดินดินหรือจะสิ้นการนินทา สุนทรภู่ได้ประพันธ์บทกลอนนี้แม้แต่คำสอนของพระองค์ซึ่งผ่านมาแล้ว สองพัน กว่าปี สุนทรภู่ร้อยกว่าปีก็ยังสามารถนำเข้ามาเป็นแนวทางในการปรับใช้ ในชีวิตประจำวันได้ เรามองเห็นในยุคปัจจุบัน ในโลกโซเชียล ที่เกิดขึ้นกับพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้า เมื่อก่อน เราก็จะเห็นว่าพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้านี้ ถ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโลกโซเชียลเมื่อไหร่ เราก็จะถูกการนินทา หรือโลกวัชชะ แต่ปัจจุบันนี้ มันสถานการณ์มันเปลี่ยน โลกมันก็เปลี่ยน เทคโนโลยีก็เปลี่ยน ถ้าพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้า โดยเฉพาะในสถาบันการศึกษา ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนเรา เขาจะเปลี่ยนเรา เพราะทุกวันนี้การเรียนการสอนของมหาลัย ของเรานั้นใช้ระบบใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วย เพราะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บบางประการที่เกิดขึ้นดังนั้นถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนอันยิ่งใหญ่ ในสถานการณ์อย่างนี้ เทคโนโลยีจึงมีความสำคัญ ในเรื่องปัจจุบันพระภิกษุสงฆ์ก็ ควรที่จะเข้าไปรู้และทำความเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้อยู่กับมันใช้มันให้เป็นด้วยใช้โยนิโสมนสิการ ในการนำมาใช้ใช้โดยมีสติ ใช้โดยการใช้ปัญญา ดังนั้นจึงจะเกิดกับ การบริหารการจัดการ ได้ อันนี้คือส่วนที่ นัตถิโลเจ อนิทิโตคือการนินทาในโลกนี้ ไม่มี ประเด็นที่สามที่อาตมาได้ยกขึ้นมาก็คือนัตถิโลเจ นราหตัง สถานที่ที่คนตาย ไม่มีในโลก เราลองพิจารณาดูว่าบนพื้นดินใบนี้ พื้นโลกใบนี้ เป็นสถานที่ทิ้งวาง ขันธ์ของสรรพสิ่ง วางร่างวางขันธ์ของสรรพสิ่ง ลงไปบนโลก ดินไปสู่ดิน น้ำไปสู่น้ำ ลมไปสู่ลม ไฟดับเป็นสภาพของมันเป็นอย่างนี้ ในสถานที่ที่บุคคลที่ไม่เกิด ในสถานที่ที่บุคคลไม่ตาย ไม่มี ดังนั้น บนสถานที่บนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มีสถานที่ ที่ทิ้งว่างลางขันของสรรพสังสรรพสิ่ง ลงอยู่ในโลกใบนี้ อยู่ทุกที่ อยู่ทุกสถานที่อย่างนี้ นี้คือสิ่งที่ พระพุทธศาสนาพยายามอธิบายให้เห็นในเรื่องของว่าเมื่อเรารู้ว่าสถานที่ตายมันมีอยู่ทุกสถานที่ สถานที่ที่วางร่างขันมันมีอยู่ทุกสถานที่ พุทธองค์ จึงตรัสให้เรานั้นได้เข้าไปพิจารณาในเรื่องของ มรณสติ เรื่องของมรณสติพิจารณาถึงความตาย อยู่ทุกย่างก้าว ความตายนั้น มันเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน ชีวิตของมนุษย์มันไม่เที่ยง แต่ว่าความตาย มันเป็นของเที่ยง ดังนั้นมรณสติจึงเป็นหนทางแห่งการนำพัฒนาจิต เพื่อให้ให้เพื่อให้ภิกษุผู้ที่บำเพ็ญในพุทธศาสนาก็ดี อุบาสกอุบาสิกาที่ดีที่นำเข้าไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ภิกษุผู้ภิกษุทั้งหลายผู้พิจารณามรณสติอยู่เนืองๆย่อมไม่หวั่นไหวกับความตาย แต่ผู้ที่ไม่พิจารณาอยู่เนืองๆย่อมขลาดและหวั่นกลัวความตาย เหมือนกับเจออสรพิษ อย่างนี้พุทธองค์พยายามตรัส เพื่อเป็น สติเตือนใจให้กับชาวพุทธบริษัท ให้ได้รู้ในเรื่องว่าชีวิตของคนเรามันก็ไม่เที่ยง ความเที่ยงแท้ก็คือความตาย เมื่อมาพูดถึงความตาย เราอาจจะพูดถึงความตายได้สองด้าน ความตายในส่วนหนึ่งคือความตายที่เปิดเผย และความตายที่ไม่เคยเปิดเผย ความตายที่เปิดเผยในที่นี้หมายเอาความตายที่เราเห็นอยู่ปัจจุบัน ที่เมื่อคนเหล่านั้นพอถึงแก่ชรา หรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุก็ตาม ตรงนี้คือความตายที่เปิดเผยเห็นอยู่ เป็นเนืองๆ ความตายตัวนี้ทางพุทธศาสนาเรียกว่า สมมุติมรณะ การที่เป็นสมมุติมรณะนั้นนั้นก็แสดงว่าการตายที่ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย อยู่อย่างนี้ จนกว่าที่จิตจะหลุดพ้นเข้าไปสู่สมุจเฉทมรณะตัวที่เป็นนิพพานได้ การเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนาก็พยายามอธิบาย หรือว่าพระพุทธองค์นั้นได้อธิบายผ่าน หลักคำสอนและอรรถกถาจารย์ก็พยายามเอามาไขความ ให้พวกเราเห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีอยู่จริง ไม่ใช่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีอยู่ การเวียนว่ายตายเกิดตัวนี้อาตมาจะอาจจะมาอธิบายยกตัวอย่างขึ้นมาในอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ นายโกตุกาลิกะ นายโกตุกาลิกะนี้เกิดอหิวาตกโรคกับภรรยาก็พากันหนีจากบ้านพร้อมกับลูก ออกไป จากหมู่บ้านในระหว่างทางก็เหน็ดเหนื่อยทิ้งลูกไประหว่างทางบ้าง ก็พยายามถามกันว่า ลูกเราเออลูกไปไหนผู้สามีก็พยายามอธิบายให้ภรรยาให้เห็นว่ามันเหนื่อยล้าแล้วเราไม่สามารถที่จะนำเขาไปได้ด้วย ก็คงจะให้เขาตายเสียในระหว่างทางแต่ภรรยาไม่ยอมแต่ผลสุดท้ายลูกตัวเองก็ต้องตายในระหว่างทางจริงๆด้วยเหตุนี้ทั้งสองภรรยาเดินทางเข้าไปสู่บ้านของเศรษฐี เห็นเศรษฐีกำลังเอาอาหารให้สุนัข จิตของนายกุตุโกริกะ คิดอยู่ในสุนัขว่าสุนัขนั้นมีอาหารอันแสนดีอร่อยเป็นสุนัขที่มีวาสนา ภรรยาเห็นสามีของตนเองกินอาหารในส่วนที่ของตนเองหมดแล้วก็เอาส่วนของภรรยาให้ สามีก็กินต่อไปผลสุดท้ายอาหารนั้น ไม่ย่อย แล้วก็สิ้นใจ จิตดวงสุดท้ายของนายกุตุโกริกะไปติดอยู่ที่สุนัขก็ไปเกิดอยู่ในท้องสุนัข กลายเป็นออกมากลายเป็นสุนัขที่แสนรู้ เศรษฐีเป็น บุคคลผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา มีการบำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าก็นิมนต์พระปัจเจกพระเจ้ามารับบิณฑบาตอยู่ตลอดเวลา ตลอดพรรษา หลังจากออกพรรษาพระปัจเจกพระเจ้าก็จะลากลับไปสู่ไปแสวงหาโมกขธรรมต่อ สุนัขตัวแสนรู้เมื่อเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ไปแล้วก็รับตาไปรับตาไปแล้ว ก็ด้วยความรักและความอาลัยก็เห่าหอนจนหัวอกแตกตาย สภาวิภาวะจิตดวงสุดท้ายนั้นเกิดไปเป็นเทวดาเพราะจิตที่เป็นกุศลเรียกว่า กุมภะ เรียกว่า โคสกะเทพบุตร เทพบุตรผู้ที่มีเสียงอันกึกก้องหลังจากนั้นเมื่อสิ้นบุญจากเทพบุตรแล้วก็เกิดลงไปมาเป็นนายกุมภะโคสกะ ดังนี้นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ มันมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระพุทธศาสนา ถ้าเรามองตามในหลักคำสอนทางพุทธศาสนา เราจะเห็นว่าการเกิดการตายนั้น มันมีการเวียนว่ายตายเกิดจนกว่าที่จะเป็นตัวที่จะเป็นสมุจเฉทมรณะ ที่เข้าสู่ ดับธาตุดับขันธ์จึงจะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก อันนี้คือความตายที่เปิดเผย แต่ความตาย ที่ไม่เปิดเผยนั้นก็คือ ความตายตั้งแต่ ที่เราเกิดมา มาจนถึงปัจจุบัน ท่านเรียกว่า ตายไปตามกาลเวลา ตายไปการตามเวลาศัพท์ภาษาบาลีในพุทธศาสนาว่า คณิกะมรณะ ก็คือตายอยู่ทุกขณะทุกย่างก้าว อันนี้คือความตายเป็นปกติที่บางครั้งเราอาจจะนอนหลับไหลไปบ้างอะไรบ้างพวกนี้นี่ก็คือเป็นคณิกะมรณะ ดังนั้นการพิจารณามรณสติของพระพุทธองค์ นั้น จึงมองให้เห็นจึงพยายามอธิบายให้ชาวโลกนั้นได้เห็นในเรื่องของความตายที่มีอยู่ทุกย่างก้าวความตายที่เป็นสมมุติที่มีการเวียนว่ายตายเกิด และก็ความตายในส่วนที่ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามส่วน พุทธสุภาษิตที่อาตมาได้ยกขึ้นมาในเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็น นัตถิโลนัตถิโลเจละโหนามะนัตถิโลเจอนิติโตนัตถิโลเจ อนามตัง ซึ่งได้อธิบายไขความในส่วนที่ความไม่มี ความลับไม่มีในโลกก็ดี ผู้ที่ไม่ถูกนินทาในโลกไม่มีก็ดีสถานที่ที่ชื่อว่าคนไม่ตาย ไม่มีดังนั้นอาตมาภาพก็ได้อธิบายมาก็คิดว่าสมควรแก่กาลเวลา ท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพ ขออ้างอิงเอาคุณ พระศรีรัตนตรัย จงมาปกปักรักษาศรัทธาญาติโยม ผู้ที่มาร่วม ในการบำเพ็ญเพียร ในการ ฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ จงเป็นผู้มีอายุ มีวรรณะมีสุขะมีภาละ เป็นกำลัง เพื่อจะได้นำเข้าไปประพฤติศีลประพฤติธรรมและปัญญา จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานเอวังก็มีด้วยประการฉนี้